One, two, three, come on!
Good morning my students สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของ teacher นะคะ วันนี้ teacher จะมาสอนคำศัพท์ Unit หก นะคะ บทที่ หก ของน้องป .หนึ่ง ค่ะ จะเกี่ยวกับเรื่องอะไรหนูดูสิคะ เอ๊ะทำไม teacher ถึงมายืนอยู่ตรงนี้นะ Unit หก นะคะจะเป็นเรื่อง Outdoors นะคะ ก็คือ กลางแจ้งนั่นเอง กลางแจ้งหรือว่านอกบ้าน จะมีอะไรบ้างคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ และบทนี้ที่จะให้หนูได้รู้จักประโยคของ there is การใช้ there is แล้วก็ there are there is ใช้กับอะไร ก่อนที่จะใช้กับอะไร เอ๊ะ there is แปลว่าอะไร there is แปลว่ามีนะคะ มีของแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น ส่วน there are ใช้กับของที่มีมากกว่าหนึ่งอย่างก็คือหลาย ๆ อย่างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคำศัพท์นะคะ พร้อมกับตัวอย่าง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ a flower F L O W E R ดอกไม้หนึ่งดอก มีดอกไม้หนึ่งดอกเราก็ต้องพูดว่า there is one flower เราจะบอกเขาไปเลยนะคะว่ามีแค่ one แค่หนึ่งเท่านั้น มาดูพรีเซนเตอร์ของเราเลยค่ะ
There is one flower.
โอเค very good คำต่อไปค่ะ flowers F L O W E R S flowers นะคะ มีดอกไม้สามดอก ต้องพูดว่า there are three flowers เดี๋ยวเรามาดูพรีเซนเตอร์ของเรานะคะว่าจะเจอดอกไม้กี่ดอกแล้วเขาจะพูดว่าอย่างไรค่ะ
There are five flowers.
Very good ไหนนับสิ นับกันนับสิ one
One, two, three, four, five.
เออ there are five flowers ก็คือมีดอกไม้กี่ดอกคะ
ห้าดอกค่ะ
คำต่อไปค่ะ a tree T R E E tree มีต้นไม้หนึ่งต้น เราก็ต้องพูดว่า there is one tree เราก็บอกเขาไปเลยนะคะว่ามีแค่ one เท่านั้น เรามาดูพรีเซนเตอร์ถากิจสุดหล่อของเราดีกว่าค่ะ จะพูดว่าอย่างไรค่ะ มีต้นไม้หนึ่งต้นพูดว่าอะไรคะ
There is one tree.
โอเค very good
Very good.
คำต่อไปค่ะ trees T R E E S trees มีต้นไม้สี่ต้น เราก็ต้องพูดว่า there are four trees เดี๋ยวมาดูน้องทิชาสุดสวยของเรานะคะว่า เจอต้นไม้กี่ต้น และจะต้องพูดว่าอย่างไรค่ะ
Two, three, four, Five.
Five ทิชานะต้นไม้ได้ห้าต้น พูดว่ามี มีต้นไม้ห้าต้นต้องพูดว่ายังไงคะ
There are five trees.
Oh, very good นะสวยงามค่ะ Spot Girl คำต่อไปค่ะ a cloud C L O U D cloud มีก้อนเมฆหนึ่งก้อน เราก็ต้องพูดว่า There is one cloud มาดูพรีเซนเตอร์ของเราค่ะ จะต้องพูดว่าอย่างไรคะโอ้ท้องฟ้าสมมติว่ามีหนึ่งก้อน มีเมฆหนึ่งก้อนถากิต้องพูดว่าอะไรคะ
There is one cow.
ว้าว เปิดหมวกหล่อๆหน่อยเร็ว โอ้โห สวยผม โอเค หล่อแล้ว คำต่อไปค่ะ clouds C L O U D S clouds มีเมฆสามก้อน เราก็ต้องพูดว่า There are three clouds มาดูน้องทิชาของเรานะคะว่าเจอเมฆกี่ก้อนและจะพูดว่าอย่างไรค่ะ มีเมฆเห็นเรามีเมฆอยู่สองก้อนต้องพูดว่าอะไรคะ
There are two cows.
Oh, very good คนสวย คำต่อไปค่ะ a puddle P U D D L E a puddle อ่าแอ่งน้ำนะคะ มีแอ่งน้ำอยู่หนึ่งแอ่งก็ต้องพูดว่า There is one puddle มาดูพรีเซนเตอร์ของเราค่ะ จะพูดว่าอะไร เจอแอ่งน้ำมีแอ่งน้ำหนึ่งแอ่งพูดว่าอะไรครับ
There is one hundred.
Puddle.
Hundred.
Again, please. There is one puddle.
There is one
อ่ามีตัวช่วยตรงนู้นคำสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ P U D D L E S puddles ถ้าจะพูดว่ามีแอ่งน้ำสองแอ่งนะคะ เราก็ต้องพูดว่า There are two puddles เดี๋ยวมาดูน้องทิชานะคะว่าจะพบแอ่งน้ำกี่แอ่งและน้องจะพูดว่าอย่างไรค่ะ เราเดินสำรวจมาเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็มาเจอแอ่งน้ำอยู่สามแอ่งนะคะ มีแอ่งน้ำสามแอ่งพูดว่าอะไรคะ
There are three puddles.
โอเค สำหรับแบบฝึกหัดนะคะให้พวกหนู open your workbook page forty-eight นะคะ เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ สี่สิบแปด ค่ะ คอลัมน์ A แอะนะคะ คอลัมน์นี้เขาจะมีคำศัพท์มาให้นะคะ ทางขวาด้านขวานะคะ คำศัพท์ก็จะมี a puddle puddles a flower flowers a cloud clouds a tree trees แล้วเราก็จะนำคำศัพท์ทางขวามือนะคะ มาใส่ในช่องว่าง ตามรูปนะคะ อย่างข้อที่หนึ่ง มันเป็นรูปแอ่งน้ำใช่ไหมคำศัพท์ แอ่งน้ำก็คือ a puddle เราก็ใส่คำว่า a puddle นะคะ มีหนึ่งเราก็ต้องจับคู่ถ้าแอ่งน้ำมีมากกว่าหนึ่งล่ะนะคะคำศัพท์ก็คือ puddles แล้วก็เติม s ด้วย ต่อไปมาดูข้อที่สองกัน ข้อที่สองเป็นรูปดอกไม้ ดอกไม้ภาษาอังกฤษว่า flower แล้วก็มาดูคำศัพท์ทางขวามือของหนู flower ดอกเดียว ใช้อะไรดี ก็ใช้ a flower แล้วก็เอาคำว่า a flower นะคะมาเขียนในช่องว่างตรงนี้ flower หนึ่งดอก เราก็ต้องจับคู่กับ flower ที่มีหลาย ๆ ดอกนะคะ ก็คือ เอาคำศัพท์คำนี้มาใส่ก็คือ flowers เติม s ด้วย แล้วก็เอามาใส่ตรงช่องตรงนี้นะคะทำแบบนี้จนครบสี่ข้อเลยนะคะ จะจับคู่กันนะคะ มี a กับเติม s ด้านหลัง ถ้ามีมากกว่าหนึ่งคำศัพท์ของเราก็จะเติม s ด้านหลังนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ทำแค่คอลัมน์ A แอะอย่างเดียว ถ้าใครทำแล้วนะคะ คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปให้ teacher ดูด้วยนะคะว่าหนูทำแล้วค่ะนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ เด็กๆ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ดูแลตัวเองด้วยค่ะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บมีดอกไม้หนึ่งดอก พูดว่าอะไรคะ
There is one one hundred.
เราก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ เห็นเมฆอยู่หนึ่งก้อน แล้วภาษาอังกฤษจะต้องพูดว่า
There is ก้อนเมฆ
คำศัพท์ที่เราเรียนไปในวันนี้นะคะ มีแค่สี่คำเองนะคะ ก็มี flower นะคะ มี tree มี cloud แล้วก็มี puddle นะคะ ให้พวกหนูท่องคำศัพท์ด้วยนะคะว่าคำนี้มันแปลว่าอะไร ถ้าเกิดว่าใคร spell ได้ก็จะดีมากเลยนะคะ อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ปิดแมสเวลาออกจากบ้าน ล้างมือด้วยสบู่ด้วยเจลหรือแอลกอฮอล์นะคะ I love you I miss you see you next time บ๊ายบายค่ะ.